สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะเราเจอกันในคลิปนี้นะคะเป็นคลิปของวิชาคณิตศาสตร์นะคะเรื่องการหาผลบวกโดยการตั้งบวกไม่มีการทดนะคะนักเรียนจากโจทย์ปัญหาที่ให้นะคะนักเรียนมีขนมกล้วยสามสิบสองชิ้น ซื้อขนมตาลอีกหกชิ้นซื้อขนมทั้งหมดนะคะนักเรียนกี่ชิ้นค่ะ นักเรียนลองมาดูนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์สามสิบหกบวกหกเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะอันนี้เราจะเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์นะคะนักเรียน สามสิบสองนะคะนักเรียนสามอยู่ในหลักสิบนะคะสองอยู่ในหลักหน่วยนะคะ แล้วเราก็บวก กับขนมตาลอีกหกชิ้นนะคะนักเรียนจะต้องตั้งหลักหน่วยให้ตรงกันกับหลักหน่วยนะคะ หกบวกสองนะคะหรือว่าสองบวกหกเท่ากับแปดนะคะนักเรียน หกบวกสองหรือว่าสองบวกหกเท่ากับแปดส่วนหลักสิบคือเลขสามนะคะไม่มีตัวบวกเราก็กระจายลงมานะคะหรือว่าเราเรียกว่าดึงเลขสามลงมากระจายเลขภาษาคณิตศาสตร์จะเรียกว่ากระจายเลขสามลงมานะคะนักเรียน ก็ดังนั้นนะคะนักเรียน ขนมกล้วยสามสิบสองชิ้นบวกกับขนมตาลอีกหกชิ้นจะเท่ากับสามสิบแปดนะคะดังนั้นเราซื้อขนมทั้งหมดนะคะสามสิบแปดชิ้นค่ะไปเราจะแสดงวิธีหาผลบวกนะคะนักเรียน หกบวกกับหกสิบสามเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นักเรียนจำไว้นะคะตรงนี้เราเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์ค่ะวิธีทำนะคะหกนะคะหกอยู่ในหลักหน่วยเราตั้งให้ตรงหลักหน่วยบวกหกสิบสามนะคะสามอยู่ในหลักหน่วยตั้งให้ตรงหกค่ะแล้วหกตัวนี้อยู่ในหลักสิบ ก็มาอยู่ข้างหน้านะคะตั้งให้ตรงกันหกบวกสามนะคะนักเรียนช่วยกันบวกหน่อยนะคะนักเรียนหกบวกสามเท่ากับเก้าค่ะ ส่วนหกตัวนี้ไม่มีตัวบวกนักเรียนกระจายลงมาเลยนะคะเท่ากับหกสิบเก้าค่ะ และตรงบรรทัดนี้ตอบนะคะนักเรียนให้นักเรียนเขียนเลขไทยนะคะหกสิบเก้าค่ะ ข้อต่อไปนะคะนักเรียนเจ็ดสิบห้าบวกยี่สิบสองเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เราเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์นะคะวิธีทำเจ็ดสิบห้านะคะเจ็ดอยู่ในหลักสิบนะคะ บวกกับยี่สิบสอง สองอยู่ในหลักสิบตั้งเลขให้ตรงหลักตรงนี้หลักหน่วยนะคะตั้งให้ตรงนะคะการบวกเราจะบวกจากหลักหน่วยไปหาหลักสิบนะคะหรือว่าบวกจากด้านหลังไปด้านหน้าห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดค่ะ เจ็ดบวกสองหรือสองบวกเจ็ดนะคะในหลักสิบเท่ากับเก้าค่ะ ตอบนะคะนักเรียนตรงนี้เขียนเลขไทยนะคะเท่ากับเก้าสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนข้อสามนะคะนักเรียนข้อสามจาก ประโยคสัญลักษณ์นะคะสี่สิบบวกแปดเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมให้นักเรียนใส่สี่สิบเลยค่ะนักเรียน ใส่เครื่องหมายบวกนะคะแปด แปดอยู่ในหลักหน่วยนักเรียนต้องตั้งให้ตรงหลักหน่วยนะคะให้แปดตรงกับศูนย์นะคะนักเรียนศูนย์บวกแปด เท่ากับแปดนะคะนักเรียนส่วนเลขสี่ที่อยู่ในหลักสิบไม่มีตัวบวกนะคะให้นักเรียนกระจายลงมานะคะ เพราะฉะนั้นสี่สิบบวกกับแปดเท่ากับสี่สิบแปดนะคะนักเรียน แล้วก็นักเรียนก็ต่อตอบตอบเขียนเป็นเลขไทยนะคะ
เริ่มค่ะ
ข้อสี่นะคะสามสิบเจ็ดบวกห้าสิบเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เราเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์นะคะวิธีทำสามสิบเจ็ดบวกห้าสิบนะคะเราต้องตั้งเลขให้ตรงหลักนะคะหลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลักสิบตรงหลักสิบนะคะเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ดนะคะสามบวกห้าเท่ากับแปดนะคะ ข้อนี้ได้คำตอบแปดสิบเจ็ดนะคะต่อตอบตอบแปดสิบเจ็ดตรงตอบนี้เขียนเลขไทยนะคะนักเรียนแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ